สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ปรับเวลาเข้าเรียนและเลิกเรียนเนื่องจากอุณหภูมิสูง แฟนเพจโรงเรียนไทรงามพิทยาคมได้ออกมาโพสต์ประกาศเรื่องการเลื่อนเวลาเรียน โดยระบุว่าด้วยสภาพอากาศในปัจจุบันที่มีอุณหภูมิที่สูงและมีแสงแดดที่จ้ามาก ในขณะที่ทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธงของนักเรียน จะมีอุณหภูมิสูงมากขึ้นในภาคบ่าย ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของนักเรียนได้ ทางโรงเรียนไทรงามพิทยาคม จึงได้เปลี่ยนแปลงเวลาการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนเข้าเรียนคาบเรียนที่หนึ่งในเวลา แปดโมง และสิ้นสุดคาบเรียนที่แปด หรือคาบเรียนสุดท้ายนะครับ ในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งโดยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน หรือจนกว่าสภาพอากาศอุณหภูมิจะลดลง แล้วจะกลับมาใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบเดิม อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ ผมมีเซ็งเซ็งเวลาเข้าแถวตอนเช้า ร้อนร้อนสมัยเรียน บุกทลายปาร์ตี้ชาวจีน มั่วสุมเสพยา ย่านห้วยขวาง เจ้าหน้าที่ปปส.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้เข้าตรวจค้นสถานบันเทิง ไดมอนด์ เค ที วี ภายในเมลีอาบอบนวด ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เขตห้วยขวาง กทม ซึ่งจากการตรวจค้นนะครับ พบนักท่องเที่ยวจีนจำนวน สี่สิบแปด คน ในห้องคาราโอเกะ สี่ ห้อง โดยมีของกลางนะครับ เป็นยาเสพติดกับอุปกรณ์การเสพจำนวนมาก และจากการติดตามของเจ้าหน้าที่ จึงทราบว่าสถานบันเทิงแห่งนี้ เป็นแหล่งมั่วสุมของนักท่องเที่ยวจีน ที่จะไม่อนุญาตให้คนไทยเข้า ซึ่งคล้ายกับกรณีผับจินหลิง โดยจะมีค่าบริการห้องคาราโอเกะห้องละ หนึ่งแสน บาท สามารถใช้บริการได้ หก ชั่วโมง มีดีเจและเด็กเสิร์ฟประจำห้องให้ ทั้งนี้นะครับ จะมีการสืบสวนขยายผลทางร้านด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ส่วนทางเจ้าหน้าที่จีนนั้นนะครับ จะถูกนำตัวส่งไปให้พนักงานสอบสวนสน.มักกะสัน เพื่อตรวจสอบว่าเข้าเมืองมาถูกกฎหมายหรือไม่ พร้อมทั้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แถว อาร์ ซี เอ นี่ก็จะเป็นเยาวราชอยู่แล้วครับเนี่ยตอนนี้ อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทย คะแนนพุ่งพรวด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้เอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดานะครับได้สำเร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ทำให้คะแนนอันดับโลกของสาวไทยนะครับพุ่งพรวดเลยทีเดียว โดยหลังจากอัปเดตผลคะแนนนะครับอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงล่าสุด หลังจบการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นัดที่สอง ก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ของการแข่งขันชั่วคราวนะครับซึ่งมีสถิติชนะหนึ่ง แพ้หนึ่ง โดยมีสี่คะแนน ส่วนคะแนนอันดับโลกนั้นนะครับทำให้ไทยนะครับมีถึง สองร้อย อยสิบเจ็ดจุดหกเก้า คะแนน โดยแซงหน้าแคนาดานะครับจากอันดับที่สิบห้านะครับของเราขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสี่ ส่วนแคนาดานะครับตกไปอยู่อันดับที่สิบหก เพราะว่ามีทีมชาติบัลแกเรียนะครับเบียดขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบห้า โดยในการแข่งขันนัดต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันกับทีมชาติโปแลนด์แหมยังต้องแข่งกันอีกยาวๆเลยครับรายการนี้ ส่วนปีที่แล้วนะครับประเทศไทยก็จบอันดับที่แปด หวังว่าปีนี้จะทำได้อีกครั้งนะครับเอาใจช่วยครับผมอย่าลืมช่วยกันส่งแรงใจและแรงเชียร์นะครับไปให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยกันด้วยนะครับ สาม มิถุนายนนี้เปิดให้ทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวว่าตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและเอกชนผู้รับเหมาสัมปทานโครงการจะเริ่มเปิดให้ทดลองใช้บริการฟรีสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่จะวิ่งระหว่างลาดพร้าวสำโรงซึ่งในช่วงสัปดาห์แรกจะเปิดให้ทดลองก่อนสิบสามสถานีระหว่างสถานีสำโรงถึงสถานีหัวหมากจะทยอยเปิดให้ทดลองนะครับครบทั้งยี่สิบสามสถานีรวมระยะทาง สามสิบจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรภายในสัปดาห์ที่สองของการเปิดทดลองโดยจะเปิดให้ใช้บริการฟรีไปจนถึงวันที่สามสิบเดือนมิถุนายนโดยจะให้บริการนะครับตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มจากนั้นนะครับจะทยอยขยายเวลาไปถึงเที่ยงคืนโดยตั๋วโดยสารนะครับจะจำหน่ายที่เครื่องอัตโนมัติจริงแต่ยังไม่ต้องชำระเงินจริงนะครับจากนั้นนะครับนำตั๋วโดยสารไปแตะผ่านประตูเพื่อจะเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าต่อไป อีนี่มันถนนหรือพรมกันแน่จ้านายจ๋า กำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์นะครับหลังชาวบ้านนะครับที่รัฐมหาราษฎระในประเทศอินเดียได้ช่วยกันเปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันของโครงการสร้างถนนลาดยางซึ่งในคลิปนะครับจะเห็นได้ว่าชาวบ้านนะครับได้ใช้มือยกให้เห็นถึงวัตถุคล้ายพรมนะครับที่อยู่ข้างใต้ส่วนถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการถนนชนบทที่สร้างโดยผู้รับเหมาท้องถิ่นซึ่งอ้างว่าได้ใช้เทคโนโลยีเยอรมันในการก่อสร้างแต่จากภาพที่เห็นนะครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แน่ๆและชาวบ้านนะครับยังได้เรียกร้องให้เอาผิดกับวิศวกรที่อนุมัติงานการก่อสร้างอีกด้วยเพราะว่าปกติแล้วการก่อสร้างถนนทั่วไปจะต้องมีการผสมกรวดทรายและดินที่อัดแน่นเพื่อความคงทนไม่ใช่ใช้การเทคอนกรีตแทนแหมเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเจ้านายจ๋า ไบเดนสะดุดล้มกลางพิธีมอบประกาศนียบัตรเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาในงานพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาของโรงเรียนในเรืออากาศสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับหรือปู่โจได้สะดุดล้มลงระหว่างพิธีแต่ว่าเขานะครับก็ลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและกลับไปนั่งประจำที่เร็วจริงปะครับเนี่ยซึ่งเคราะห์ยังดีนะครับที่มือทั้งสองข้างของเขาสามารถยันพื้นเอาไว้ได้ทันก่อนที่จะพยุงตัวขึ้นมาโดยมีหน่วยอารักขาสามคนเข้าไปช่วยเหลือและมีผลสำรวจนะครับของคนอเมริกันที่มีความกังวลเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของประธานาธิบดีที่มีอายุมากถึงเจ็ดสิบห้าปีและจากข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐพบว่าการหกล้มของชายวัยหกสิบห้าปีขึ้นไปนั้นนะครับเป็นสาเหตุหลักๆของการได้รับการบาดเจ็บจนถึงขั้นเสียชีวิตในกลุ่มอายุดังกล่าวอีกด้วยแม่ลุงโจครับผมระวังหน่อยครับรอบที่แล้วก็จักรยานล้มครับล้มทั้งคนทั้งจักรยานเลยสู้ๆครับลุง ประเทศญี่ปุ่นร้อนจนทำลายสถิติในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นนะครับได้รายงานสภาพอุณหภูมิในช่วงฤดูใบไม้ผลิในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า องศาเซลเซียสทำให้ฤดูใบไม้ผลิในปีนี้เป็นปีที่ร้อนที่สุดนับตั้งแต่กรมอุตุเริ่มทำการเปรียบเทียบอุณหภูมิมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และในขณะเดียวกันอุณหภูมิเฉลี่ยของน้ำทะเลในญี่ปุ่นตลอดช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาก็ยังมีความร้อนสูงสุดเป็นอันดับสามนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ด้วยทั้งนี้นะครับกรมอุตุยังวิเคราะห์อีกว่าด้วยสภาพอากาศโลกร้อนที่เกิดขึ้นอาจส่งผลให้เกิดการทำสถิติด้านอุณหภูมิแบบนี้บ่อยขึ้นจนกลายเป็นเรื่องปกติหากความรุนแรงของสภาวะโลกร้อนยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปหรือทวีความรุนแรงขึ้นองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกยังได้คาดการณ์ไว้อีกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นช่วงเวลาที่โลกมีอุณหภูมิสูงที่สุดแหมอันนี้เขาก็คาดการณ์ไว้หลายสำนักนะครับว่าตั้งแต่นี้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มันจะร้อนจี๊ดเลยทีเดียวสู้กันต่อไปครับมนุษย์โลก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand